ดื่มด่ำทุกเรื่องราวด้านพลังงานในรสชาติที่กลมกล่อมดังชาถ้วยโปรดของคุณ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับปุ๋ยอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ ปุ๋ยจะพาทุกท่านไปอัปเดตข่าวสารและความรู้ด้านต่างๆเกี่ยวกับพลังงาน บรรยากาศสบายๆ ในรายการ Energy Tea Time by Precise ออกอากาศทาง SoundCloud Podcast ชื่อว่า Preciseproducts และยังติดตามกันได้ใน YouTube และ Facebook ชื่อ Preciseproducts ค่ะ ค่ะ จาก อี พี ที่แล้วนะคะ ที่ปุ๋ยและพี่เยี่ยมค่ะ พาทุกท่านไปรู้จักกับ Precise กันแล้วในหลายๆธุรกิจ เอ่อ ตามสัญญาค่ะว่า อี พี นี้จะมีแขกรับเชิญสุด Exclusive ค่ะ มาพูดคุยกัน อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าจะเป็นใคร ติดตามกันได้ในเบรกหน้าเลยค่ะ เอาละค่ะ เราเพิ่งผ่านปีใหม่กันไปหยกๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สุขภาพแข็งแรงกันอยู่หรือเปล่าเอ่ย เพราะว่าตอนนี้นะคะ เรากำลังเผชิญกับไวรัสโควิด สิบเก้า กลับมาอีกระลอกแล้วค่ะ ดังนั้นทุกท่านต้องดูแลตัวเอง สวมใส่หน้ากาก เว้นระยะห่าง การห้ามตกนะคะ ตอนนี้นะคะ แขกรับเชิญของเราก็พร้อมแล้วค่ะ ขอเชิญทุกท่านพบกับ ดอกเตอร์ วิทูล Chiamchittrong ประธานกรรมการบริษัท Precise Electric Manufacturing จำกัด ผู้ที่อยู่เบื้องหลังคอยขับเคลื่อนให้ Precise เป็นที่รู้จักและประสบความสำเร็จ ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยที่ผ่านมา เราจะได้เรียนรู้ความท้าทายของการบริหารและข้อคิดต่างๆจากท่านกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณวิทูล
สวัสดีครับน้องปุ๋ยแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังครับผม
ค่ะวันนี้ขออนุญาตเรียกคุณวิทูลนะคะ
ยินดีเลยครับผม
ค่ะ นี่ นี่ตื่นเต้นมากเลยค่ะ ได้ยินชื่อคุณวิทูล แขกรับเชิญเป็นคุณวิทูลรู้สึกตื่นเต้นมาก
ครับผม
ค่ะ หลายๆคนนะคะ คงอยากทราบกันแล้วค่ะว่าคุณวิทูลนะคะ ทำอะไรที่ Precise บ้าง คืออยากให้คุณวิทูลนะคะ ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่า
ครับ
เอ่อ ทำอะไรที่ผ่านมาทำอะไรใน Precise บ้าง
คำถามนี้ก็เป็นคำถามใหญ่มากนะครับก็เหมือนกับบังคับให้ผมเล่าเรื่องย้อนหลังไปสักสามสิบปีนะครับ
ค่ะ
ก็ถือโอกาสนี้ได้สื่อสารแล้วก็ทำความเข้าใจด้วยแล้วกันว่าเอ่อ Precise เนี่ยนะครับก็ Precise Electric Manufacturing เนี่ยนะครับก็เป็นองค์กรที่เกิดมาจากบริษัทแม่อีกทีหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยเวลาจะพูดถึง
ค่ะ ค่ะ
Precise เนี่ยผมก็ต้องบอกเพื่อก่อนว่าตอนนี้เนี่ยจะพูดถึงเฉพาะ Precise Electric Manufacturing นะครับ
ค่ะ
เอ่อก็ Precise เนี่ยก็คงจะเหมือนกับองค์กรต่างๆที่เกิดขึ้นใน ประเทศไทยหรือในโลกนี้นะครับว่า
ค่ะ
มันเกิดขึ้นจากโอกาสเล็กๆ แล้วก็จุดเริ่มต้นเล็กๆนะครับ
ค่ะ
จนกระทั่งมาขยายตัวในปัจจุบันนะครับผมขยายความนิดนึงว่าโอกาสที่ว่าเนี่ยคือ
อืม
บริษัทแม่เนี่ยเริ่มต้นทำธุรกิจด้วยการเป็นบริษัทค้าขายหรือ trading นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ Precise Electric Manufacturing เนี่ยก็ตามชื่อที่บอกว่าเป็นบริษัทผลิต
ค่ะ
โอกาสที่เราเห็นว่าสินค้าที่เรานำเข้ามาขายเนี่ยมันสามารถผลิตในประเทศได้เนี่ยประเทศไทยได้เนี่ย
อืม
ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเนี่ยเริ่มมีความคิดที่จะตั้งโรงงานขึ้นมาใช้คำง่ายๆนะครับว่า
อืมค่ะ
จนกลายเป็นอุตสาหกรรมการผลิตขึ้นมาในอดีตนะครับผม
อืม ค่ะ
สิ่งที่เป็นปรัชญาข้อหนึ่งที่อยู่ใน Precise Electric Manufacturing ก็คือว่า เรามีความประสงค์ที่จะผลิตสินค้านั้นๆเนี่ยนะครับ
ค่ะ
โดยอาศัย เทคโนโลยีที่เราพัฒนาขึ้นมาหรือเรียนรู้เข้ามานะครับ
ค่ะ
ด้วยการทำงานด้วยคนไทยนะครับเป็นหลัก
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการตั้งธุรกิจ Precise ขึ้นมา Electric Manufacturing ขึ้นมาเนี่ยมันจึงมีความยากลำบากในเรื่องของอะไรหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น
ค่ะ อืม
อันดับแรกที่ผมจะพูดถึงคือเรื่องของคนนะครับเราต้องยอมรับว่าอุตสาหกรรม
ค่ะ
ไฟฟ้านะครับ ในอดีตเนี่ย เราอาจจะมีแค่ถ้าย้อนกลับไปสักสามสิบปีเนี่ยเราอาจจะรู้จักแค่บริษัทผลิตหม้อแปลงเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าการที่
ค่ะ
Precise ตั้ง บริษัทผลิตขึ้นมาเนี่ยครับเราผลิตในสินค้าที่ไม่เคยผลิตในเมืองไทยมาก่อนที่เรียกว่าล่อฟ้า
ค่ะ ค่ะ
แรงต่ำแรงสูงเนี่ย
ค่ะ
ก็จะไปหาคนที่ไหนที่ทำเป็นแล้วครับ
อืมค่ะ
ก็ต้องใช้ วิศวกรที่ ในประเทศที่มีอยู่นะครับแล้วก็เรียนรู้ หาความรู้จากต่างประเทศเนี่ยจนจนกระทั่งเราสามารถจะเริ่มต้นขึ้นมาได้นะครับ
ค่ะ
ผมอยากจะเล่าเป็นเรื่องของไทม์ไลน์นิดๆนะครับถ้าถ้าพูดว่าสินค้าตัวแรกเนี่ยเป็น
ค่ะ
กลุ่มธุรกิจที่หนึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อยากจะบอกว่า ด้วยเวลาที่ผ่านมาเนี่ยสามสิบกว่าปีเนี่ยนะครับเราปัจจุบันเนี่ยเรามีกลุ่มสินค้า แปด สินค้าหลักนะครับ
อืม สินค้าหลักค่ะ
เรียกว่า core product กันแล้วกันนะครับเป็นกลุ่มแปดกลุ่มด้วยกันเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย แต่ทั้งแปดกลุ่มที่เกิดขึ้นนะครับความยากลำบากก็ จากเริ่มมากขึ้นจากเริ่มน้อยๆเออจากเริ่มที่มากอยู่แล้วนะครับก็ค่อยๆน้อยลงน้อยลงน้อยเพราะว่า
ค่ะ อืม
คนที่มาในยุคแรกเนี่ยนะครับก็ผ่านการเรียนรู้ในการทำงานเนี่ยจนกระทั่งสามารถที่จะใช้ความรู้นั้นเนี่ยไปต่อยอดในการทำสินค้าใหม่ๆเนี่ย
อืมค่ะ ค่ะ
ผมจะใช้คำนี้ว่า จากระยะเวลาที่เราใช้เวลานานในการพัฒนาสินค้านะครับก็จะเริ่มสั้นลงเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งในปัจจุบันเนี่ยผมมั่นใจว่าการออกสินค้าหรือ
ค่ะ ค่ะ
product ใหม่ๆเนี่ยนะครับเราทำให้สั้นลงนะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
สามารถ เข้าสู่ตลาดได้เร็วขึ้นสามารถแข่งขันได้ดีได้ดีขึ้นนะครับ
อืม ค่ะ
ตอนนี้คำถามที่บอกว่า ทำงานใน Precise เนี่ย เป็นยังไง นอกจากเรื่องเทคโนโลยีแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมต้องบอกเลยว่า
ค่ะ
ประเด็นปัญหาหลักๆที่ Precise เผชิญคือเรื่องของเรื่องของบุคลากรนะครับ
อืม ค่ะ
ถึงแม้ว่า Precise เนี่ยจะมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษก็จริงนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ผู้ถือหุ้นทั้งหมดเป็นคนไทยนะครับ
อืม
แล้วเราก็ไม่ใช่บริษัทลูกของต่างชาติ
อืมค่ะ
ดังนั้นเนี่ยค่านิยมของคนไทยเนี่ยนะครับ จะมาทำงานบริษัทที่ ไม่มีชื่อเสียงเรียงนาม มาจากต่างประเทศเนี่ยก็ค่อนข้างยากนะครับก็ก็ต้องต้องบอกว่า
อืมค่ะ ค่ะ
ความยากลำบากในยุคแรกๆเมื่อ สามสิบ กว่าปีแล้วเนี่ยนะครับก็เข้าใจได้นะครับ
อืม
แล้วก็เริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
จนถึงยุคปัจจุบันนะครับ ก็
อืม
ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ สอนผู้บริหารที่ผ่านมาเยอะมากว่าทำยังไงเนี่ยเราถึงจะสามารถจะ
อืมค่ะ
ดูแล รับคนนะครับแล้วพัฒนาคนเนี่ยให้ต่อยอดเนี่ย แล้วทำธุรกิจเนี่ยพา Precise นะครับไปสู่ยุคใหม่ได้นะครับผม
อืมค่ะ อืม แสดงว่าปัญหาหลักก็คือเป็นเรื่องคนเสีย ปัญหาใหญ่ ๆ มาเลย เป็นเรื่องคน
ใช่ครับใช่ครับแต่ที่ผ่านมาผมคิดว่าเราแก้ไขปัญหาได้ดีนะครับก็
อืม ค่ะ ๆ
จากการที่ เราได้รับการยอมรับมากขึ้นนะครับ หลายคนก็ทำตัวเป็นผู้นำในเรื่องของความรู้ในในแต่เรื่องได้นะครับ ก็เป็น
อืม
สังคมก็ยอมรับนะครับว่าคนของ Precise เนี่ยก็มีความรู้มากนะครับ
ค่ะ
ในแต่ละสินค้าที่เราทำนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็ได้มีโอกาสช่วยเหลือ ให้ลูกค้านะครับ หรือแม้กระทั่งผู้ผู้ซื้อสินค้าเราก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้ได้รับประโยชน์สูงสุดจากการที่เรามีความเชี่ยวชาญสิ่งเหล่านั้นอยู่นะครับผมสิ่งที่ผมอยากเพิ่มเติมคือว่า
อืม อืม
โดยทั่วไปเนี่ยครับ
ค่ะ
พวก อุตสาหกรรมที่เราทำงานส่วนใหญ่เนี่ย เวลาเราทำงานเนี่ยเรามักจะคิดถึงเรื่องของการผลิตเป็นหลักนะครับแต่ผมว่า
อืมใช่ค่ะ
Precise เนี่ย เรามีการลงทุนเรื่องของเครื่องมือทดสอบด้วย
อื
เพราะเรื่องนี้ผมว่า
ม
น่าจะเป็นหัวใจสำคัญนะที่ทำให้เราเนี่ยต่อยอดใช้เครื่องมือทดสอบนั้นนะครับ
ค่ะ
ไป ก้าวข้าม
อืม ค่ะ
ไปสู่การพัฒนาสินค้าใหม่ๆได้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 ง่ายขึ้น
อาได้ง่ายขึ้นค่ะ
ความเข้าใจในการทดสอบนะครับ จะเป็น กลไกสำคัญนะครับ ในการที่จะใช้ในการพัฒนาสินค้าใหม่ๆนะครับ
อืม
ซึ่งผมว่าวิศวกร Precise ทุกคนเนี่ยทำงานได้ดีในเรื่องนี้นะครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ เมื่อกี้นะคะที่คุณวิทูลได้บอกเรื่องระบบงานค่ะ อยากให้คุณวิทูลช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าระบบงานของ Presize เป็นยังไงบ้างคะ
คำถามนี้น่าจะไม่เคยมีใครถามกันเลยในการสัมภาษณ์ทั่วไปนะครับแต่ว่าผมถือว่าเป็นคำถามที่ท้าทายมาก
ค่ะ
เพราะว่า หลาย ธุรกิจเนี่ยหลายองค์กรเนี่ยก็อาจจะมองข้ามความสำคัญของระบบงานไปนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
โดยไปมุ่งเน้นในเรื่องของการผลิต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 ให้ได้นะครับ
ค่ะ
แต่ระบบงานเนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญของการดำเนินธุรกิจนะครับ
อืมค่ะ
ในกรณีของเราเนี่ยก็เป็นกรณีเรื่องการผลิตเป็นหลักนะครับผม
ค่ะ
ผมต้องยอมรับนะครับว่าระบบงานที่ของ Precise เองเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นจากการ มีการวางไว้ล่วงหน้านะครับแต่เป็นการดำเนินงานที่เกิดจากบุคลากรนำในยุคนั้นๆนะครับว่า
อืมค่ะ
เขามีประสบการณ์จากที่เดิมมาอย่างไงครับอย่างกรณีที่ตัวผมเองเนี่ยก็มีประสบการณ์จากการเคยทำงานในรัฐวิสาหกิจขนาดใหญ่มาก่อน
อืมค่ะ อืม ค่ะ
บริษัทเอกชนขนาดใหญ่มาก่อนเนี่ย
อืม
ดังนั้นเนี่ยก็เช่นเดียวคนอื่นคือว่า เราก็ได้ frame concept จากสิ่งเหล่านั้นเนี่ยนะครับนำมาใช้นะครับ
อืมค่ะ อืม
แต่ผมเรียนอย่างนี้ว่าในยุคแรกๆเนี่ยไอ้ความจำเป็นที่มีระบบงานเนี่ยมันก็คล้ายๆว่า จำเป็นเท่าที่จำเป็นหรือที่กฎหมายกำหนดดังนั้นเนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าเรามีครบทุกอย่างในวันนั้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
ผมจำได้ว่า Precise เองเนี่ยนะครับได้ ว่าจ้างที่ปรึกษาเนี่ยนะครับเข้ามาช่วย
อื
เรื่องระบบบัญชีนะครับ
ม อืมค่ะ
หรือจ้างผู้บริหารเนี่ยเข้ามาดูแลเรื่องระบบจัดซื้อให้เป็นสากลมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้มันพัฒนาตามยุคตามสมัยไปเรื่อยๆนะครับว่า เดิมทีเนี่ยเราอาจจะไม่มีหน่วยงานที่เรียกว่า internal audit
อืม
นะครับ
ค่ะ
external audit ซึ่งเกิดขึ้นจากระบบ ไอ เอส โอ เนี่ยหรือแม้แต่กระทั่งเเรา
ค่ะ
ว่าจ้าง ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาช่วยไปเรื่องๆนะครับหลายๆอย่างเนี่ยก็เกิดขึ้น
ค่ะ
แต่ประเด็นสำคัญคือว่าที่ Precise เนี่ยเราให้ความสำคัญในเรื่องเหล่านี้มากเพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะเป็นเรื่องของการตอบคำถามของการทำธุรกิจในอนาคตได้นะครับผม
อืมค่ะ อืม ค่ะ แสดงว่า เอ่อ ระบบงานก็มีส่วนสำคัญที่จะช่วยพัฒนา Presize ของเราให้ก้าวหน้าขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
คือ ความที่เราไม่รู้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเรา อาจจะสร้างระบบงานที่เกิดความซับซ้อน
ค่ะ
แล้วก็ทำงานยากก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราพัฒนาไปถูกทางหรือมีคนให้คำไม่ถูกทางเนี่ยผมเชื่อว่าไอ้
อืมใช่ค่ะ
กลไกสำคัญเรื่องระบบงานเนี่ยก็เป็นตัวผลักดันให้
อืม
Precise ก้าวหน้าไปได้อย่างเป็นอย่างดีครับผม
ค่ะ อืม ตอนนี้นะคะจะพูดถึงประเทศไทยของเราค่ะ ตอนนี้ที่ประสบปัญหากับทั้งด้านเศรษฐกิจที่ชะลอตัว อีกทั้งยังมีการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า เพิ่มเข้ามาอีกค่ะ เอ่อ ทำยังไงคะ Precise ถึงยังยืนหยัดอยู่ได้ แล้วก็ยังเขาเรียกว่ายังเติบโตท่ามกลางเศรษฐกิจ ที่ถดถอยแบบนี้ได้ค่ะ คุณวิทูล
คำตอบก็ อาจจะบอกว่า ในอุตสาหกรรมผลิตหรืออุตสาหกรรมไฟฟ้าเนี่ยนะครับก็
ค่ะ
ถือว่าเราค่อนข้างจะ โชคดีหน่อยนะครับที่
อืมค่ะ
อยู่ในอุตสาหกรรมที่สินค้าที่เราผลิตเนี่ยเป็นสินค้าที่มีความจำเป็น นะครับดังนั้นเนี่ย
ค่ะ
ผลกระทบที่เกิดขึ้นนะครับ ก็อาจจะทำให้เกิดการชะลอตัว
ค่ะ
บ้างนะครับแต่
อืม
ไม่ใช่เลิกใช้
อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยความจำเป็นที่ว่าเนี่ยก็ทำให้เกิดความต้องการ
อืม
นะครับในการที่จะ ซื้อหาหรือจัดให้มีสินค้าเหล่านั้นอยู่นะครับ
อืมค่ะ
ผมอาจจะบอกได้ว่า นอกจากสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ยนะครับ การที่ Precise เติบโตได้นะครับหรือยังยังคงสามารถ หรือได้ผลกระทบน้อยๆนะครับ
อืม
ผมก็ต้อง บอกได้ว่า ด้วยความที่ แปดกลุ่มสินค้าเหล่านั้นนะครับมี หน่วยงานหรือระบบงานนะครับที่ที่ดีนะครับ
อืมค่ะ
ผมเชื่อว่าสิ่งที่ Precise ทำมาโดยตลอดเนี่ย
ค่ะ
คือการที่ได้สัมผัส กับตลาด
อืม
กับความต้องการนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาสินค้าแล้วก็การ
ค่ะ
เข้าหาลูกค้านะครับในการ
อืม
ตอบคำถามหรือการสร้างความเข้าใจนะครับ
อืม
ทำให้เนี่ยในระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย Precise เองเนี่ยสามารถจะขยายกลุ่มลูกค้าได้มากขึ้นนะครับ
อืม
แทนที่จะ มีกลุ่มลูกค้าแคบๆนะครับ เราพบว่าเราสามารถขยายกลุ่มลูกค้าได้ได้ใหญ่ขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ย
อืม
เวลาเกิดผลกระทบขึ้นนะครับ สิ่งเหล่านี้มันจะเป็นการรองรับว่าเออลูกค้าหลายกลุ่มเนี่ยที่เขาไม่ได้รับความผลกระทบเนี่ยเขาก็ยังคงกลับมาหา
อืม อืม ค่ะ
Precise
อืม
เพื่อ เลือกซื้อสินค้าที่อาจจะเลือกซื้อสินค้าเหล่านั้นไม่ได้จาก
อืม ค่ะ
ที่อื่น
ที่อื่นค่ะ
ดังนั้นเนี่ยผมก็ตอบได้ว่านอกจากประเด็นเรื่องโชคดีแล้วนะครับก็จะเป็นเรื่องที่เราทำขึ้นมาเองด้วยว่าเราเนี่ย
ค่ะ อืม
ได้ดูแลตลาดได้ดูแลเรื่องสินค้า Product ให้ตอบสนองกับความต้องการของลูกค้าเสมอมานะครับผม
อืม อื ม อืม แสดงว่านอกจาก เอ่อ จะมี product ที่หลากหลายแล้วยังมีการเข้าถึงลูกค้าอีก
ใช่ครับใช่ครับ
อืมก็เลย
ก็ต้องยอมรับว่ามีผู้นำธุรกิจที่เข้มแข็งในแต่ละสายธุรกิจนะครับว่า
อืม ค่ะ
เขาเองเนี่ยก็ ไม่ได้ทำงานแล้วก็ ไม่มองอนาคต
อืม ค่ะ
แต่การทำงานเนี่ยเป็นการที่ที่มองอนาคตเนี่ยทำให้เขาเนี่ย โดยเรียกว่า สร้างความเข้มแข็ง
อืม
หรือขีดความสามารถในการแข่งขันเนี่ย
ค่ะ
รองรับผลกระทบหรือความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นได้ด้วย
อืม ในขณะที่บริษัทอื่นอาจจะไม่สามารถส่งสินค้าได้หรือมีปัญหาในการขนส่งหรือต่างๆ แต่ Precise ก็ยังสามารถที่จะตอบสนองกับลูกค้าได้
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
เรา เราทำงานในช่วงวิกฤตนี้นะครับเรียกว่าทุกวันเลยนะครับโดยที่
อืม ค่ะ
ต้อง ดำเนินการผลิตสินค้าให้ทันกับความต้องการของลูกค้าด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นคำตอบได้ว่า
อืมค่ะใช่ค่ะ
ในในช่วงที่มีความต้องการ อาจจะเท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราสามารถตอบคำถามหรือตอบโจทย์ที่ลูกค้าต้องการได้เสมอนะครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ จากสถานการณ์ปัจจุบันค่ะ คุณวิทูลคิดว่า Precise จะมีโอกาสขยายตัวเพิ่มขึ้นได้อีกแค่ไหนคะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนี้นะครับ ก็ เป็นคำถามสำคัญนะครับสำหรับคนที่ทำธุรกิจในยุคปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
ถ้าถ้าย้อนกลับไปที่ ช่วงที่แล้วที่เราพูดคุยกันนะครับ
ค่ะ
ผมอยากจะเรียนว่าในในแปดกลุ่มสินค้าที่เราที่ Precise จำหน่ายในปัจจุบันนี้นะครับ ผมเชื่อว่าเรา เราไม่ได้มี market share ใหญ่นะครับ
อืม
เรามี market share ที่ อาจจะบอกได้ว่า เป็นไปตามความสามารถในการทำการตลาดในปัจจุบันนะครับ
นะคะ
โดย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 แท้จริงแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าการที่เรามี market share น้อยนะครับก็แปลว่าโอกาสในการขยายมีเยอะนะครับ
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยก็อยู่ที่ พลังในการที่เราจะทำงานด้านการตลาดให้ดีขึ้นนะครับทำยังไงถึงลูกค้าจะรู้จักเรามากขึ้น
อืม ค่ะ อืม
เชื่อมั่นในสินค้าของ Precise มากขึ้นนะครับ
อืม
ผมกล้าบอกเลยว่า โอกาสนั้นมีมากมายนะครับมีมากมายอาจจะบอกอาจจะมีตัวเลขในใจอยู่นะครับแต่ว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างใหญ่นะครับที่เราอยากจะเติบโตไปค่อนข้างมากนะครับผม
อืม อืม
นั่นคือเรื่องหนึ่งนะครับจากสินค้าปัจจุบัน
อืม
แต่ในอย่างที่ผมเรียนแล้วว่าในแปดกลุ่มสินค้าที่เราทำอยู่นะครับเราก็ยังมั่นใจได้ว่า ยังคงมีความต้องการสินค้าใหม่ๆเพิ่มขึ้นอีกซึ่งก็อยู่ใน
อืม
โครงการต่างๆที่ที่ Precise เนี่ยนะครับ กำลังจะพัฒนาสินค้าใหม่ๆขึ้นมาอีกเยอะแยะนะครับซึ่ง
อืม
มั่นใจได้ว่าเมื่อเมื่อเราเพิ่มสินค้าเหล่านั้นขึ้นไปอีกนะครับ เราก็ได้ฐานลูกค้ามากขึ้นหรือ
อืม
ลูกค้าเนี่ยที่เคย มีโอกาสใช้ผลิตภัณฑ์ของผู้อื่นเนี่ยก็จะพบกับสินค้าที่ตอบสนองความต้องการเขาได้ตรงประเด็นมากขึ้นจากการพัฒนาสินค้าใหม่ๆของ
ค่ะ
Precise เองนะครับ
อืม แสดงว่านอกจากการขยายตัวของธุรกิจเพิ่มขึ้น ทางที่บริษัทหรือบุคลากรหน่วยงานต่างๆเองก็ต้องมีการพัฒนาตัวเพื่อ
ใช่ครับ
รองรับสำหรับการขยายตัวของธุรกิจด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ เอ่อก็ไปง่ายๆว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้นั่งอยู่เฉยๆ <laughs> เราก็พยายามจะจะทำอะไรให้มันเติบโตไปเอ่อเหมือนกับดูดูเป็นเรื่องที่
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
ท้าทายมากนะครับหรือไม่น่าเชื่อสำหรับบรรยากาศแบบนี้นะครับแต่ผมคิดว่าด้วยด้วยโครงสร้างหรือจริงอย่างที่ผมเล่ามาตลอดนะว่า
อืมค่ะ ค่ะ
เราเรามีความพร้อมเรื่องของคนเรื่องของอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
พร้อมที่จะเดินหน้าไปสู่อนาคตนะครับวงเล็บระบบงานด้วยนะครับที่ที่พูดไปเมื่อสักครู่ตอนต้นนะครับว่า
อืม ระบบงาน <chuckles> ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
มันสามารถจะ ใช้มันเนี่ยให้มัน ขยายตัวได้หรือเบ่ง
อืมค่ะ
ออกไปได้นะครับก็ผมว่าที่เหลือก็เป็นเรื่องของ เรื่องของของแผนดำเนินการมากกว่า
ค่ะ
ไม่ใช่อยู่ที่ อยู่ที่ประเด็นอื่นเลยนะครับ ตัวเป้าหมายวิสัยทัศน์เนี่ยค่อนข้างชัดเจนแล้วครับผม
อืม ค่ะ แปลว่าต้องก้าวไปพร้อมกัน
ใช่ครับ
ทุกหน่วยงานทุกฝ่าย
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับถูกต้องครับผม
อืมโอเคค่ะ ค่ะ เข้าสู่ช่วงคำถามสุดท้ายนะคะ เอ่อ คุณวิทูลคิดว่าทิศทางธุรกิจพลังงานในยุค Digital Transformation นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อพอใช้คำนี้ขึ้นมาเนี่ยหลายคนก็ มองหาคำตอบนะ
ค่ะ
ว่า เอ๊ะมันมีคำว่า disruption
ค่ะ
หรือ transformation ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เอ่อสิ่งที่ผมมองเนี่ยเดี๋ยวเราคงไม่พูดซ้ำกับที่คนอื่นพูดนะครับว่า
อืมค่ะ
เอ่อผมมองว่าเอ่อเวลามีการพูดถึงคำสองคำนี้ขึ้นมาเนี่ยผมก็มองออกเป็นสองเรื่องด้วยกันนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
เมื่อใดก็ตามเนี่ยที่มีการ disrupt
ค่ะ
หรือมีการ transform เนี่ย
ค่ะ
มันจะเกิดผลอยู่สองด้านนะครับคือผลต่อองค์กร
ค่ะ ค่ะ
กับผลต่อลูกค้านะครับ
อืม ค่ะ
ผมใช้คำว่าการเกิดไม่ว่าจะเป็น transform หรือ disrupt เนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็จะทำให้การคาดหวังความคาดหวังขององค์กรเนี่ยหรือความคาดหวังของลูกค้าเปลี่ยนแปลงไป
อืม
เราลองมาเดาสิครับว่าไอ้ไอ้ digital transformation เนี่ยมันทำให้ความคาดหวังขององค์กรเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง
ค่ะ อืม
องค์กรเนี่ยคงคาดหวังว่า เราสามารถทำงานได้เร็วขึ้น
อืม
ต้นทุนถูกลง
ถูกลงค่ะ
ใช่ไหมครับ ตอบสนอง ความต้องการลูกค้าได้อย่างทันเวลานะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ อืม
ผมว่าองค์กรเนี่ยต้องคิดถึงเรื่องของผลที่จะเกิดขึ้นก่อน
อืม ค่ะ
เสร็จแล้วเนี่ยเราถึงจะย้อนกลับไปว่า สิ่งเหล่านี้เราจะทำอะไรนะครับ
ค่ะ
มันมันมีแค่นั้นเองนะครับว่าทำอะไรดังนั้นเนี่ยเวลาเราพูดถึงเรื่องสิ่งเหล่านี้เนี่ย
ค่ะ
เราต้องพูดถึงความคาดหวังที่เปลี่ยนแปลงไปของ
อืม
ของของผลกระทบที่เกิดขึ้นเมื่อกี้ผมพูดถึงองค์กรไปแล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
ผมคิดว่าลูกค้าต้องการอะไร
อืม
ความคาดหวังของลูกค้าเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะครับ
อืม
สิ่งที่คาดผมมองว่า ความคาดหวังลูกค้าได้เปลี่ยนแปลงคือว่า เขาคงอยากได้ของที่ น่าเชื่อถือมากขึ้น
ค่ะ
นะครับ มีคนคอยแก้ปัญหาให้เขาได้มากขึ้น
ค่ะ
อาจจะเชื่อมโยงถึงว่า ใช้ซื้อมาใช้แล้วเนี่ยมันมันสามารถจะ เชื่อมโยงกับ อุปกรณ์อื่นได้ด้วยนะ
อืม
นะครับ
ค่ะ
หรืออาจจะได้ของที่ไปตอบโจทย์คำว่า Smart City อย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดถามผมว่า มองทิศทางธุรกิจพลังงานในยุค transformation เป็นยังไงเนี่ย ผมมองว่า เราต้องมองที่ความคาดหวัง
ค่ะ
ของ สิ่งที่จะได้รับผลกระทบกับมันนะครับ
ค่ะ
ผมก็ขยายความเพิ่มเติมหน่อยว่าอย่างอย่างความคาดหวังของลูกค้าเนี่ยที่ผมลอง ศึกษาดูเนี่ย เขาคงคิดว่าเขาคงอยากจะ ประหยัดค่าไฟนะ
อืมค่ะ
แล้วก็หรือว่าใช้อุปกรณ์นั้นคุ้มค่าที่สุด
ค่ะ
ประหยัดที่สุด แล้วก็ สามารถ ใช้ใน ช่วงเวลาที่ดีที่สุดหรืออะไรทำนองนี้นะครับ
อืมค่ะ
แล้วเกิดประโยชน์สูงสุด
ค่ะ
ประมาณนี้นะครับที่เกิดขึ้น
อืม
ดังนั้นเนี่ย
อืม
องค์กรต่างๆเนี่ยพอหรือธุรกิจต่างๆที่เกิดปัญหาเหล่านี้ขึ้นมาเนี่ยก็ต้องปรับตัว
ค่ะ อืม
ปรับตัวเช่น ทำให้องค์กรเนี่ยนะครับ มีอุปกรณ์ที่ตอบความคาดหวังเหล่านี้นะครับ
อืม
หรือทำให้องค์กรทำงานเนี่ยตอบความคาดหวังเหล่านั้นนะครับให้เกิดขึ้น
อืม
ผมเชื่อว่านี่คือทิศทางที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวรายละเอียดเนี่ยผมว่ามันต้องไป กระจายไปเป็นเรื่อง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 อีกทีนะครับผม
อืม อืมแสดงว่าสิ่งสำคัญในยุคนี้ก็คือ ความคาดหวังของลูกค้าเองว่าอยากได้
ใช่
Product แบบไหนตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้มากที่สุด
ใช่ครับ
อืม
คือคือผมหมายความว่าบางเรื่องเนี่ยเราคิดมากไปว่าเราจะทำแบบจากข้างในออกไปข้างนอก
ค่ะค่ะ
แต่ความจริงเนี่ยเราอาจจะสามารถทำจากเอาข้อมูลจากข้างนอกมาสู่ข้างในก็ได้นะครับ
ข้างนอกเข้ามาข้างในค่ะอืม
ทำให้ภาระพวกนี้ ดีกว่าการที่เราทำออกไปข้างนอกแล้วไม่ตอบความต้องการความคาดหวังของเขาก็คือ
อืม อืม
อันนี้คือ ดำเนินการไปแล้วเนี่ยก็ไม่คุ้มค่าแล้วนะครับเป็นต้น
อืม บางทีเราอาจจะใช้เอ่อความต้องการของลูกค้าเพื่อมาช่วยพัฒนาเอ่อ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
Product ของเราหรือองค์กรของเรา
ใช่ ความคาดหวังความต้องการเหล่านี้นะครับเป็นข้อมูลสำคัญนะครับอันนี้รวมถึงในองค์กรด้วยนะ
ภายนอกได้อีกอืม อืมค่ะ ใช่ค่ะ
ความคาดหวังขององค์กรของ คนทำงานผู้บริหารที่เกิดขึ้นต้องการให้เห็นอะไรจาก
ค่ะ
Digital Transformation ด้วย
อืมถ้าเรามองในมุมของ Precise ค่ะที่เป็นผู้ผลิตเอ่อเรามีนโยบายอะไรคะที่จะตอบสนองกับลูกค้าได้บ้างคะ
ครับ จากความคาดหวังใหม่นะความต้องการใหม่ของลูกค้าเนี่ยมันแน่นอนแล้วครับมันต้อง
ค่ะ
สะท้อนนะครับกลับเข้ามาสู่ในองค์กรอย่าง Precise เป็นต้นนะครับว่าเอ๊ะ
ค่ะ
เราจะทำอะไรให้ลูกค้าเนี่ย ได้รับ ประสบการณ์ใหม่
อืมค่ะ
จากการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะครับ
ค่ะ
ผมลองยกอย่างเช่น เราคิดว่าจากการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีเป็นดิจิทัลนะครับ
ค่ะ
สิ่งที่ลูกค้าต้องการมากคือต้องการ Smart Equipment
อืม
ที่มันอย่างที่ผมเรียนว่าตอบความคาดหวังเขาว่าเอ๊ะ อุปกรณ์ที่ smart เนี่ยมันก็ทำให้เขาสามารถบริหารจัดการนะครับ
ค่ะ
ได้ถูกที่ถูกเวลาประหยัดนะครับคุ้มค่า
อืม ค่ะ
Precise ทำได้ไหมนะครับผมว่าเรื่องนี้น่าสนน่าสนใจนะครับซึ่งหลายๆอย่างเนี่ยก็ดำเนินการอยู่
อืม ค่ะ ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น ระบบ การบริหารจัดการพลังงานนะครับที่ที่ Precise มีอยู่เนี่ยผมว่า อุปกรณ์เนี่ยหรือหรือหรือ สินค้าตัวนี้แล้วกันนะครับสามารถจะตอบโจทย์เรื่องการเปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ทางด้านดิจิทัลได้ได้มากนะครับ
อืม
เพราะว่าเดิมทีเนี่ยเราเราใช้พลังงานแบบ ใช้คำง่ายๆว่า ไปรู้ว่าต้องจ่ายค่าไฟสูงตอน
ตอนได้บิลอืมใช่ค่ะ
สิ้นเดือนแล้วตอนได้บิลแล้วนะครับ ทำไงเราถึงจะรู้ตัวล่วงหน้า หรือสามารถจัดการล่วงหน้าไม่ให้ต้องจ่ายบิล
อืม
หรือควบคุมไม่ต้องให้จ่ายบิลเกินกว่าที่ต้องการได้
อืม อืม ค่ะ
ก็ง่ายๆแค่นั้นเองครับว่า ทุกคนเนี่ย หลายหลายท่านนะครับ ก็พยายามจะมองว่า เอ๊ะ มีอะไรช่วยเข้าประหยัดพลังงานได้ไหม
อืม
ความจริงก่อนจะไปพลังงานนะ ต้องรู้ตัวก่อนว่า
ค่ะ
ใช้พลังงานคุ้มค่าหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยหลายหลายองค์กรเนี่ยก็อาจจะมองข้ามช็อตเนาะ
อืมค่ะ
ว่า
ใช่
Digital Transformation เนี่ยเป็นยาสารพัดนึก แต่ไม่ใช่นะครับ
ค่ะ
จริงๆมันเป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจมัน
อืม
เราใช้มันให้ถูกนะครับ
ค่ะ
เช่น มีระบบดูแล
อืม
การใช้พลังงาน มีอุปกรณ์ที่มันสามารถจะ ปรับเปลี่ยนปรับแต่งการใช้ได้นะครับ
อืม ค่ะ
ควบคุมการใช้ได้ผมว่าสิ่งเหล่านี้นะครับ Precise เนี่ยกำลังจะเดินหน้ามุ่งหน้าไปสู่ในสองสามเรื่องนี้ครับว่าคือ
อืมค่ะ
มีระบบการจัดการพลังงานที่ดีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีอุปกรณ์ที่ ฉลาดหรือ smart นะครับ
ค่ะ
ที่สำคัญคือว่าทั้งสองเรื่องนี้ต้องต่อเชื่อมกันได้
อื
แล้วสามารถสร้างประสบการณ์ใหม่ตอบความคาดหวังของลูกค้าได้ในอนาคตนะครับผม
ม อืม อืม อ๋อ แสดงว่าคือพอมีสถานการณ์แบบนี้เกิดขึ้น เราก็เหมือนต้องปรับตัวไปโดยอัตโนมัติ แล้วก็คือพอโลกก้าวไปเร็ว
ใช่ครับ
เราก็ต้องตามโลกให้ทันไปด้วย
ใช่ครับ
อืม
ก็ง่ายๆคือว่าสมัยก่อนเนี่ยถ้าอาจจะมีตู้เย็นนะครับที่
ค่ะ
เสียบปลั๊กใช้เลยได้เลยใช่ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ
แต่ถ้าอนาคตเนี่ยท่านมีตู้เย็นแล้วท่านสามารถจะ มีแอปมาด้วยนะ
อืม ใช่
แล้วสามารถจะ
สั่งการ
สั่งการได้จาก
อื
มือถือท่านท่านก็มีความสุขมากกว่านะ
ม ใช่ค่ะ
หรือถ้าท่านมีหม้อแปลงที่ท่านคุยกับเขาได้นะ
อืม
ท่านคงจะมีความสุขมากกว่า
ใช่ค่ะ
มาคอยจ่ายค่าไฟตอน
ตอนสิ้นเดือนค่ะ
สิ้นเดือนใช่ไหมครับคล้ายๆเนี่ยครับที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตว่า
ค่ะ อืม
ทิศทางเนี่ยที่ที่ที่ Precise อยากทำก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม
อืม ค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้นะคะ เราก็ได้พูดคุยกับคุณวิทูลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หวังว่าทุกท่านจะได้ทั้งข้อคิดและก็ความรู้มากมายค่ะ ทั้งในด้านการบริหารงาน การทำงาน และทิศทางการเปลี่ยนแปลงไปสู่ยุค Digital Transformation ไม่มากก็น้อยค่ะ นี้ทั้งนี้ก็ต้องขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษค่ะของเรา ดอกเตอร์วิทูล Chiamchittrong ค่ะ ประธานกรรมการบริษัท Precise Electric Manufacturing จำกัดค่ะ ที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญในรายการค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณน้องปุ๋ยนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ให้โอกาสผมได้มาพูดถึงมุมมองและความคิด
ค่ะ
ที่น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ฟังครับผม
ค่ะ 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 วันนี้นะคะ ได้ยินเรื่อง Smart City กันไปบ้างแล้ว ใน อี พี หน้าเราจะมาเจาะลึกกับ Smart City จะมีอะไรน่าสนใจ ติดตามฟังกันได้ในรายการ Energy Tea Time by Precise สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ดื่มด่ำทุกเรื่องราวด้านพลังงานในรสชาติที่กลมกล่อมดังชาถ้วยโปรดของคุณ